สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่ที่ห้องศิลปะเด็กดี โรงเรียนผาสุกมณีจักร มิตรภาพที่ 116 นครปากเกร็ด 2 นะครับ วันนี้พาไปชมบรรยากาศ การเรียนรู้สีโปสเตอร์ขั้นพื้นฐานนะครับ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ซึ่งกิจกรรมวันนี้มีด้วยกัน 2 กิจกรรมนะครับ คือกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องของวงจรสี และกิจกรรมที่ 2 คือการนำเอาสีที่เกิดจากวงจรสีนั้นนำไปใช้การสร้างสรรค์ชิ้นงานในลักษณะง่ายๆนะครับ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ก็ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ถึงลักษณะธรรมชาติหรือคุณสมบัติของสีโปสเตอร์ และรู้จักวัสดุอุปกรณ์ การใช้พู่กัน การเรียนรู้เรื่องน้ำ โดยมีคุณครูให้การสาธิตทุกขั้นตอน ส่งผลทำให้กิจกรรมออกมามีความสนุกสนานและบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งไว้ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ทำให้เด็กๆได้ทำงานร่วมกับเพื่อนภายในกลุ่มได้อย่างมีความสุข มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ส่งผลทำให้บรรยากาศในการเรียนรู้ในวันนี้ ห้องเรียนศิลปะในวันนี้มีความสุขฝากติดตาม ผลงานของนักเรียนโรงเรียนผาสุกมณีจักรมิตรภาพที่ 116 นครปากเกร็ดด้วยนะครับ